ยะโตยะโตจะปาปะกังตะโตตะโตมโนนิวาเรยะ ซึ่งแปลความหมายว่า บาปเกิดจากอารมณ์ใดๆ พึงห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดจักรวรรดิราชาวาสวรวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร วัดนี้เป็นวัดมหานิกายนะครับ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันมีพระเทพวิสุทธิโมลี พรหมาสัมปัญโย ปริยัติธรรม 9 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส แต่ก่อนภายในพระวิหารหลวงเคยประดิษฐานพระบาง พระพุทธรูปสำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ ในหลวงรัชกาลที่ 4 พระราชทานคืนสปป.ลาว เมื่อปีพ.ศ. 2409 และอัญเชิญหลวงพ่อนาคจากพระบรมมหาราชวังมาประดิษฐานที่วิหารหลวงวัดจักรวรรดิราชาวาสวรวิหารแทนนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถวัดจักรวรรดิราชาวาส พระบางเคยมาประดิษฐานที่กรุงเทพถึง2 ครั้งนะครับ กิจจานุกุปพัสสะกะเรยะกิจจัง ซึ่งแปลความหมายว่า พึงทำกิจแก่ผู้ช่วยทำกิจนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ